ขอเจริญพรญาติธรรมญาติโยมทั้งหลายวันนี้วันที่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่พระอาจารย์ถึงเช่นไซเป็นที่เรียบร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าพระอาจารย์เดินจาริกธุดงค์จากภาคใต้ถึงภาคเหนือเป็นการเผยแพร่ธรรมะการเผยแพร่ธรรมะโปรดศรัทธาญาติโยม โยมวันนี้นะพระอาจารย์ก็จะเดินไปกราบครูบาอริยศาสตร์อริยจิตโต ซึ่งเวลาสี่โมงเย็นพระอาจารย์ก็เริ่มออกเดินจากหน้าวัด ไปกราบท่าน โยมโยมฝากมาเป็นกำลังใจให้นะ โยมอยากโยมท่านไหนอยากจะมาต้อนรับพระอาจารย์หรืออยากจะมากราบครูบาอริยศาสตร์ก็มาได้นะโยมนะมากราบท่านเพื่อเป็นสิริมงคล ต้อนรับโชคต้อนรับใส่ปีใหม่ถ้าใครรีบมานี่ยังทันนะโยมนะอยู่แถวจังหวัดเชียงรายนะยังทันนะเจ้า รีบมานะมาขอพรครูบาอาจารย์ชีวิตจะได้เจริญรุ่งเรืองชีวิตจะได้หมดหนี้หมดสินนอมาเนออย่าลืมเนอโยมโยมเนอเอาบุญมาฝากโยมโยมทุกคนทุกท่านนะที่พระอาจารย์ได้มาเดินธุดงค์มาปฏิบัติธรรมวันนี้ก็เป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ที่พระอาจารย์ได้มาฝึกฝนตนเองเอาบุญมาฝากนะครับเจริญพรเพียง